เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม เมื่อนี้ก็ขี่มาตามแนวทางรัฐบาลไทยของปู่ขอนแก่นกันเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวันที่สิบหก วันที่สิบหก มกราคมสองห้าหกแปดเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ได้ออกมานอกพาลูกมาตบเบ็ดมาตีเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ห้วยนี่ อันนี้เป็นหน้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ หน้าของเพิ่น นี่ เพราะว่าห้วยนี่ก็เจ้ามันบ่อึดน้ำบ่ขาดน้ำมันสิมีปลาข้อปลาโดไปจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นไปตบอยู่ทางพุ่นล่ะ มาไก่ที่พี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้มาไก่มาฮอดพี่บุญรัตน์ ของบ้านก็เจ้ามันห้วยมัน บกบก สะดุ้งใหญ่ย่อใหญ่ก็มีเนาะ อ่ะมาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง งวดวันที่สิบเจ็ด มกราคมสองห้าหกแปดปู่ขอนแก่น ของปู่ขอนแก่นเขาตะเลกวิ่งเนาะพี่น้องเนาะเขาตะเลกวิ่ง จับคู่ว่าเขา ของปู่ก็เลย อันนี้ ก็คือของเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ของวันวันที่สองจับคู่ว่าเขาแต่เสียดาย ของปู่ไหม เขาตะเลกวิ่งหนึ่งเพิ่นปู่ไปเน้นสองพี่เขาหนึ่ง เลขวิ่งเขาหนึ่งมันจับคู่เนี่ย เป็นตัวเน้นพร้อมหนึ่งหก เรียกว่าดอกหาหนึ่งซะเนาะพี่น้องเนาะบ่เขา บ่เขาได้พี่น้องเด้อ หมดที่แล้วเขาตัวเลขวิ่ง เลขวิ่งเข้าที่หนึ่ง วิน เก้า เก้ากับศูนย์ สาม สี่ ห้า เลขวิ่งปูก็จับให้ คือกันนะพี่น้องคล้ายๆกับอัน เลขเล่า สูตรคล้ายๆสูตรอันเดียวกันเลี้ยวเบิ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่าปู่ขอนแก่นนี่มีเลขเล่านำ ขั้นให้เลขติดเลขวิ่นแบบนี้ล่ะแสดงว่า เฮ็ดคล้ายๆกัน วิ่งเก้ากับศูนย์ ปูให้เน้นที่ศูนย์ เน้นที่ศูนย์ได้พี่น้องได้อ จับคู่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ถ้าหลักศูนย์เนาะพี่น้อง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า บ่หลายเนาะพี่น้องหกคู่หกหาง พอดีพองามปูเน้นติดศูนย์ไว้พี่น้อง ปูเน้นติดศูนย์ ปูเน้นให้ศูนย์สามพี่น้องจะลืมบนล่างไปกลับได้อบนล่างไปกลับ เน้นศูนย์สามได้พี่น้องได้ ขั้นเก่ามากก็คิดแม่นเก่าสามนี่แหละพี่น้องนี่ ขั้นเก่ามาก เห็นว่า เน้นศูนย์สามเก้าสามกับบนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อบนล่างไปกลับ ให้ว่าเน้นสองตัวละพี่น้อง เน้นสองตัวเน้นศูนย์สามล่ะ กับเก้าสามนี่ เพราะว่าเลขวิ่งปูให้ เก้ากับศูนย์ เน้นที่ศูนย์ก็ต้องวงกลมที่ศูนย์สาม เน้นที่สามเอ้ยเน้นที่ศูนย์ ตัวร่องกับแม่นเก้าสามนี่พี่น้อง ระวังนะเก้าสี่เก้าห้า พี่น้องมักบ่มักตัวใดชอบตัวใดก็ หาซื้อลอตเตอรี่กันเด้อ ขันบ่มักเข้ากับพานเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ถ้ามักถ้าชอบก็ หาซื้อสลากกินแบ่งกัน นะ กราบขอบพระคุณปู่ขอนแก่นหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสู้ผู้สู้คนรวยๆเฮงๆปังๆกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อให้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม อ่ะพี่น้องเฮา สนใจเข้ากลุ่มเข้าฟรี สนใจเข้ากลุ่มฟรีนะพี่น้องได้อนี่ อดีไล่มาได้ตามมือนั่นแหละ มี แนวทางลาว ฮานอยเนาะพี่น้องเนาะ น้องไล่ตาวะ เข้ากลุ่มฟรีไม่ได้เสียเงิน